สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะรวยแล้วชาตินี้ลาก่อนความลำบากพ่อค้าหนุ่มชีวิตพลิกถูกหวยรางวัลที่ 1เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน วันที่ 1 มีนาคม 66 ภายหลังกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 66 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 417652 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 55 ล่าสุดสมาชิก Facebook รัตนากิ่งโพได้โพสต์ภาพพ่อค้าหนุ่มผู้โชคดีชีวิตพลิกกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน หลังถูกรางวัลที่ 1 ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาทพร้อมระบุข้อความว่ารางวัลที่ 1 ขนลุกแทนตลาดคนเดินเสริงสางพร้อมกับโพสต์ภาพพ่อค้าหนุ่มเศรษฐีป้ายแดงกำลังขายของอยู่ที่ร้านโดยถือสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 417652 ซึ่งตรงกับรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาทด้วยใบหน้ายิ้มแป้นเต็มไปด้วยความดีใจหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ